สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับหมายชายฝั่ง วันนี้ท้องฟ้าสดใสสวยงามครับ แดดแรงนิดนึง คอยดูผลงานกันนะครับ วันนี้น่าจะ มีผลงานบ้างจากน้ำที่สวยๆในโดนแล้วครับ น่าจะเป็นปลาเก๋าไซส์เล็กนะ อ๋อตัวสวยพอใช้ได้อยู่ โอเค นั่งบนโขดหินดีกว่าชิวๆไปสบาย น้ำกำลังสวยเชียว ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับค่อยๆขึ้นขึ้นเรื่อยๆ น่ามีลุ้นอยู่นะครับ โดนละโดนละ โอ้ย ไซส์ไม่โตนะครับ แต่วันนี้มีความรู้สึกว่าน่าจะโดน น้ำสวยมาก ซึ่งมันเจอมรสุมมาหลายวันแล้ว มันเพิ่งจะว่างฟ้าใสๆได้แค่2 วันเอง ก็ยังดีก็ยังมีไซส์เล็กๆมาให้สนุกสนุก เดี๋ยวปล่อย ถ่ายรูปแล้วก็จะปล่อยไปนะครับ มาหาตัวต่อไปกันนะครับ ใช้ปลายางตัวนี้หัวจิกหนัก 3.5 กรัมนะครับ กับปลายางตัวเล็กๆ ซึ่งเบามากมันจะลอย แต่ถ้าเกิดหนักมากมันจะติด โดนแล้วหนักด้วย อุ้ย แรงจัง เข้าหินแล้ว ออกแล้วก็แล้ว อุ้ย อุ้ย อุ้ยอัดขึ้นมาเข้าหินอีกแล้วอะไรวะขันอ่อนไปไงเนี่ย เข้าหินไปเลยครับ ต้องลงน้ำอีก เซ็งเลย คันมันอ่อนนะครับเวท64เอาไม่อยู่อะเวลาไซส์สวยๆ ดูจากน้ำหนักแล้วน่าจะเกือบครึ่งกิโลได้ ขอลงน้ำกันแล้วกัน เซ็งเลย พวกนี้พอมัน มุดลงหินได้นะ โอกาสที่มันจะออกนี่ยากมากเลย หินมันคมมากมันก็จะลงไม่จำเป็น ออกแล้ว แล้วโอ้ มันตกใจเสียงน้ำมั้ง คนเดินลงน้ำออกมาเลย ได้ตัวแล้วครับ ยังไงก็ต้องรอให้เปียกซะก่อนเนาะถึงจะออก ตอนนี้จะมาลองเป็นตัว Rapala นะครับ เป็น Crank 3นะครับ เดี๋ยวลองดู ผมมาใส่เบ็ดตัวเดียว single hook นะ ลองดูว่าจะมีตัวป่ะ มันจะกัดไหม โอ้ย ไม้แรกโดนเลยนะครับ UL Crank 3ของ Rapala ตัวนิดเดียวฮะ ได้ผลอยู่ นี่ฮะผลงาน คือใส่เบ็ด ท้ายกับเบ็ดท้องอ่ะ มันระยะมันใกล้เคียง เพราะมันเหยื่อมันยาวแค่3เซนนึง ผมเลยมาใส่ single hook ตัวเดียว ตรงท้องเหยื่อแทนนะครับ ได้ผลอยู่ อย่างน้อยก็การใส่เบ็ดท้องมันก็ทำให้ อัตราการติดหินมันลดลงนะครับ โอเค ปล่อยนะครับ